อัปเดตใหม่ตารางการประมูลเพิ่มรอบประมูลจัดเต็มกว่าเดิมสยามอินเตอร์การประมูลจัดเต็มกับตารางการประมูลประจำเดือนมิถุนายนนี้ยกกองทัพขบวนรถมือสองมาพร้อมเสิร์ฟให้คุณแบบจุกๆกว่า หนึ่งหมื่น คันทั่วประเทศไทยตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้เริ่มกันที่ลานประมูลกรุงเทพรถเยอะรถหนักจัดเต็มประมูลรถยนต์มอเตอร์ไซค์รถบรรทุกกว่า เจ็ดพัน คันต่อสัปดาห์รถยนต์ประมูลทุกวันจันทร์พุธศุกร์เริ่มเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปและรอบประมูลพิเศษรถยึดจากปปส.ในวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนจัดหนักมอเตอร์ไซค์ประมูลวันที่ สิบ สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด มิถุนายนรถบรรทุกประมูลทุกวันพฤหัสตลอดทั้งเดือนและพิเศษกับรอบการประมูลกลางคืน เอส ไอ เอ Night Auction ครั้งที่ สาม ประมูลรถสวยคัดเกรดกว่าร้อยคันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ไปต่อกับมอเตอร์ไซค์ลานประมูลสงประภาดอนเมืองมัดรวมมอเตอร์ไซค์ราคาถูกจนต้องร้องว้าวประมูลวันที่ สี่ ห้า สิบสอง สิบแปด สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ตลอดทั้งเดือน ม่วนกันต่อกับโซนอีสานเอาใจพี่น้องชาวโคราชและอุดรธานีประมูลรถยนต์และมอเตอร์ไซค์แบบเบิ่มๆวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนประเดิมด้วยมอเตอร์ไซค์ราคาโดนๆกว่า สองร้อย คันต่อด้วยวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนและวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนรถยนต์เก๋งกระบะปีใหม่ราคาถูกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจังหวัดอุดรธานีมีประมูลรถยนต์ราคาคุ้มยืนหนึ่งในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ล่องใต้ไปแลรถถูกที่สยามอินเตอร์การประมูลนครศรีธรรมราชรถเครื่องราคาร้อยแรงถูกหนักวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายนเริ่มเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีงานนี้บอกเลยรถถูกอย่างแรงพี่น้องเออภาคเหนืออย่าได้แผ่วกับการประมูลรถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกขนาดที่สยามอินเตอร์การประมูลพิษณุโลกจัดเต็ม สี่ รอบประมูลในวันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายนวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มิถุนายนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนและวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีคัดรถสวยราคาโดนใจแน่นอนและสุดท้ายกับลานประมูลนครปฐมประมูลรถยนต์ราคาสุดคุ้มจัดมาให้สองรอบประมูลในวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายนและวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปจัดหนักจัดเต็มกับรอบประมูลประจำเดือนมิถุนายนนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หรือ ไลน์ แอท เอส ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง